สวัสดีครับผม ผมรุตอานนทวงศ์มฤคพิทักษ์นะครับ ปัจจุบันเป็น Head of People ที่วงในนะครับผม หน้าที่ของผมในปัจจุบันคือการดูแลของการสรรหาคนนะครับ รักษาคนแล้วก็พัฒนาคนนะครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆคือการสร้าง culture หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรที่เหมาะสมต่อวงในและต่อบริษัทนะครับผม คราวนี้ culture ที่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไร คนบอกว่าเราต้องสร้าง culture ที่ดี ต้องมีวัฒนธรรมที่ดีอย่างเงี้ย แต่ว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราเปลี่ยนแปลงมาได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนก็มีนิสัยที่แตกต่างกัน มีพื้นเพที่แตกต่างกันนะครับ แล้วเราจะเอาคนเหล่านี้มาอยู่ที่เดียวกันได้อย่างไร แล้วก็ให้เขามองเห็นเป้าเดียวกันได้อย่างไร ให้เขามีพฤติกรรมที่เราต้องการได้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ในคอร์สวันนี้นะครับผม Building the Right Culture for Your Startup นะครับ ผมจะมาคุยให้ฟัง 3 เรื่อง 1 คือเรื่องของการนิยามก่อนว่า culture ที่ดีที่เราต้องการให้องค์กรเราคืออะไรนะครับ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของการสรรหาคนที่เหมาะสมกับ culture ของเรานะครับ และเรื่องที่ 3 ก็คือว่าเมื่อเราได้เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะทำไงให้เขา แสดงพฤติกรรมที่เหมาะสม แล้วก็ช่วย support เราให้เดินทางไปถึงจุดประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราพบกันในหลักสูตร Building the Right Culture for Your Startup นะครับผม